ผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของกรมท่าอากาศยานและคณะที่ปรึกษาขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการ จังหวัดน่านที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการเปิดการประชุมรับฟังข้อคิดเห็นของประชาชนครั้งที่สอง และศึกษาการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมท่าอากาศยานน่านนคร ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดน่าน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกำหนดให้โครงการ ระบบการขนส่ง เฉพาะการก่อสร้างหรือขยายสนามบินที่มีขนาดความยาวของทางวิ่งตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร แต่ไม่ถึง สามพัน เมตร และมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม ตลอดจนรับฟังข้อคิดเห็นของ ท่านรองผู้ว่าราชการ จังหวัดน่านกล่าวเปิดประชุมรับฟังข้อคิดเห็นของประชาชน ครั้งที่สอง ปัจฉิมนิเทศโครงการงานจ้างที่ปรึกษา
รูปนะฮะ ขอสวัสดีนะครับท่าน ภาคี เครือข่ายจังหวัดน่านของเราวันนี้ เอ่อจริงๆวันนี้ ท่าน ชัยณรงค์วงศ์ใหญ่นะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดน่าน ท่านอยากจะมาฟังด้วยตัวเองด้วยซ้ำนะครับแต่ตอนนี้ท่านพอดีติดภารกิจนะครับก็เลยได้มอบ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านได้ ขึ้นปาฐกถานะครับในงานวัน Ignite Thailand Vision Thailand นะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเป็นโฮมสเตย์ของโลก นะครับ ตอนนี้ ท่านโฟกัสมาที่น่าน ท่านบอกว่า อยากจะให้น่านนะครับเราเป็นเมืองมรดกโลกคู่ขนานกับหลวงพระบาง แต่นะครับแต่ก็ยังมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ทางวิ่ง อย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมคิดว่าเวทีนี้จะเป็นเวทีที่เกิดประโยชน์ นะครับกับพวกเราชาวน่านซึ่งซึ่งรับตรงนี้ลงเต็มๆอ่ะ นะครับเพราะนั้น อยากจะขอให้พวกเรา นะครับให้เต็มที่ นะครับ อยากรู้อยากทราบไม่เข้าใจ นะครับ ได้ช่วยกันถาม นะครับ ได้ช่วยกัน วิเคราะห์ นะครับ ในเรื่องของการขยายสนามบิน นะครับน่านเราณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านเทวาปัญญาบุญนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน
นะครับหลังจากการประชุมไปในวันนี้แล้วนะครับเราก็ยังเปิดช่องทางให้ทุกท่านได้ร่วมแสดงความคิดเห็น ผ่านทางช่องทางที่ผมได้นำเรียนไปนะครับ สามารถรับชมการเริ่มต้นผ่านแผ่นภาพประชาสัมพันธ์โครงการนะครับซึ่งทางที่ปรึกษาก็ได้ ปริ้นเป็นภาพสีนะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นได้เห็นภาพอย่างชัดเจน
จังหวัดน่านตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกสุดของภาคเหนือ และยังเป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำน่าน มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ แหล่งโบราณคดี และแหล่งอารยธรรมโบราณที่มีอายุกว่าร้อยปี รวมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่งดงาม จึงทำให้จังหวัดน่านกลายเป็นจังหวัดสำคัญด้านการท่องเที่ยว สร้างรายได้ปีละไม่น้อยกว่า สองพัน ล้านบาท ส่งผลให้มีปริมาณนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ความต้องการในการเดินทางสูงไปทางทิศเหนือประมาณ สาม กิโลเมตร แต่ปัจจุบันท่าอากาศยานน่านนครยังไม่สามารถรองรับอากาศยานขนาดไม่น้อยกว่า สองร้อยยี่สิบ ที่นั่ง เพื่อรองรับสายการบินระหว่างประเทศได้
ได้จัดไว้ด้านหน้านะครับ ตรงบริเวณใกล้ๆกับโต๊ะลงทะเบียนนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นผ่านแบบสอบถามแสดงความคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะนะครับ รวมถึงในช่วงของการถามตอบ
เกี่ยวกับการขนส่งในการท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับ การศึกษาระบบคมนาคมขนส่งในรูปแบบต่างๆ เพื่อรองรับการเชื่อมโยงสนามบินกับพื้นที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ส่วนที่สองจะเป็นเรื่องของการออกแบบขยายทางวิ่ง